ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณบริษัททัชเทคโนโลยีที่เป็นบริษัทในความร่วมมือกับวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตได้ให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้สำหรับวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้ก็คือต้องการจะสร้าง Inspiration แล้วก็ต้องการจะสร้าง Ecosystem ในเรื่องของการเรียนรู้ทางด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการดูแลรักษาสุขภาพให้กับประเทศไทยตามดำริของท่านดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตที่เน้นในเรื่องของการจัดการศึกษานั้นไม่ใช่การสอนหนังสือแต่เน้นในเรื่องของการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนอกจากนั้นยังสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาการศึกษาของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์เราเดินไปในแนวทางที่เรียกว่าทำให้โลกแห่งการเรียนรู้โลกแห่งการทำงานและโลกแห่งอนาคตเป็นโลกเดียวกันที่วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิต
การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันก็จะมาจากที่ประชาชนมีความพร้อมในการทำงาน มีความพร้อมในการทำงานก็จะทำให้ เอส เอ็ม อี เจริญเติบโต บริษัทเจริญเติบโต องค์กรใหญ่ภาพรวมเติบโตก็จะทำให้เศรษฐกิจประเทศสามารถเปิดได้ โดยเฉพาะตัวอย่างปัจจุบันนี้คือเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือองค์กรใหญ่ก็เริ่มจะล้มหายตายจากไป เอส เอ็ม อี ก็ล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะมาก พอหลังจากนี้เราจะฟื้นฟูมันอย่างไร เรื่องของวิศวกรรมการแพทย์ก็ค่อนข้างมีบทบาท ทั้งก่อนจะโควิด แล้วยิ่งหลังโควิด ก็ยิ่งค่อนข้างมีบทบาทพอสมควร สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเรื่องของการสแกนเจ้าตัวปอดนะคะ เราเอ็กซเรย์ปอดมา เราใช้ เอ ไอ ในการสแกน เราจะรู้เลยว่าปอดบกพร่อง ปอดมีปัญหา ปอดที่เสื่อมเนื่องจากว่ามีโรคระบาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมอร์ซา โควิด คุณภาพของปอดเราเนี่ยทำงานสมบูรณ์เต็มที่หรือเปล่า แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นเรื่องปอดที่มีน้ำอยู่นะคะ ความร่วมมือต่อไปของมหาวิทยาลัยกับทัชก็คือเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีนะคะ หนูชื่อประภาวีชานดรค่ะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ม.รังสิตค่ะ วันนี้เราก็ได้มาที่บริษัททัศนะคะ แล้วก็เขาได้จัดกิจกรรม Open House ให้เรานะคะ ก็คือความรู้สึกแรกที่รู้สึกก็คือประทับใจมาก แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขามีการต้อนรับอย่างดีเลย แล้วก็หลังจากที่เราได้ฟังพี่ๆเขาเนี่ยบรรยายมาใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับในด้านต่างๆ มากขึ้น เพราะว่าพี่เขาเนี่ยได้แนะนำฝ่ายต่างๆ ในบริษัททำให้เรา สามารถตัดสินใจได้มากขึ้นว่าเราเนี่ยจะฝึกงานในด้านไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่ๆเขามากด้วย เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีการทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกสนุก แล้วก็รู้จักการทำงานการเป็นทีมด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีเยี่ยมมากนะคะ เพราะว่ามีแบบการผ่อนคลาย แล้วก็มีการแบ่งบริเวณดูรอบๆได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราสามารถพูดคุยกันเป็นกันเองได้นะคะ พี่ๆที่เนี่ยพูดคุยกันเป็นเองมากทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจ แล้วก็อยากจะฝึกงานที่นี่ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆบริษัททัศน์มากนะคะ ที่วันนี้ได้ทำการ Open House ให้พวกเรานะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้อะไรต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถตัดสินใจมากขึ้นในการฝึกงานค่ะ
สุดท้ายนี้ผมในนามของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตขอขอบพระคุณที่ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร Digital Healthcare Technology และมีความร่วมมือกันในหลากหลายมิติในอนาคตอันใกล้ขอบพระคุณครับ